ไปกันต่อที่จังหวัดมหาสารคามกันค่ะคุณผู้ชม จังหวัดมหาสารคามค่ะจัดพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพแก่ผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนประเทศชาติ นายกองเอกวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ราชการจังหวัดมหาสารคามในฐานะผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดมหาสารคามนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน อัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อ พปร ประดิษฐานบนเครื่องหมาย รักษาดินแดนยิ่งชีพ เพื่อมอบให้แก่ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน และผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนสำหรับเป็นเครื่องเตือนใจให้ตระหนักถึงภารกิจหน้าที่ในการรักษาดินแดนไว้ยิ่งกว่าชีวิต
ในการนี้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดมหาสารคามได้พิจารณามอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพให้แก่ข้าราชการผู้ดำรงตำแหน่งนายอำเภอของจังหวัดมหาสารคามจำนวนหนึ่งรายค่ะนั่นก็คือนายหมวดเอกภัสธรคณาดีนายอำเภอชื่นชมซึ่งเป็นผู้ทำคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศชาติและกิจการกองอาสารักษาดินแดนจึงสมควรได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติเป็นพิเศษค่ะ